โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม Beer Chanel-KB กันในเกมของ Call of Duty อ่ะโอเคนะหลายคนก็อาจจะคุ้นหูคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นปากคุ้นจมูกนะครับ กับ ปืนนี้ AUG A 3 D Black ใช่ มันก็คือ ปืนนี้นะครับผม AUG นะครับซึ่งใน Call of Duty เนี่ยมันใช้ชื่อว่า AGR นะครับผมและกูก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงๆของมันคือชื่อปืนอะไรนะครับโอเคเอาเป็นว่าเราจะ ยกตัวอย่างกับชื่อในเกม PB เข้ามาเลยกันเพราะว่ากูนั้นชอบเล่น PB อย่างมากนะครับโอเคทำไมถึงไม่มีคลิป PB นั่นล่ะ เพราะกูไม่มีคอมยังไงล่ะ คือปืนนี้นะ ผมเอามาเล่นให้ทุกคนดูกันหลายรอบแล้วนะครับผม และทำไมถึงยังเล่นอีก เพราะกูอยากเล่นและคือท่านผู้ชมดูดิครับผม กูได้ด่านที่แบบว่าสไนได้เปรียบสุดๆนะครับ แล้วกูก็ต้องมาเล่นปืน AUG ครับผม ยิงลมคมกิฟ เดี๋ยว นั่นไงกูว่าแล้วกูได้ยินเสียง เขาอยู่ไหนแล้ว เบื่อพวกจุกแอบมากเลยครับผม คือมันหาตัวยากอะ่ะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว โอเค มีเสียงมา เดี๋ยวรอมันเดินออกมาครับ เฮ้ย โอ้โห มีการสไลด์ ปาไป เข้าไปในตรงกลาง อ้าว เฮ้ย ไอ้นี่ที่มันฆ่ากูนี่หว่า แป๊บหนึ่งนะ ผมได้ยินเสียงตีน โอเค ยิงระยะ100 เมตร ฝั่งนู้นมันบอทแบบ กูมายิงบอทเหรอเนี่ย หรือเจอคนเล่นอ่อนแบบ ไม่รู้ โอเค เฮ้ย กูโดน sniper ยิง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  โหมึงก็ไม่เดินออกมาให้กูเลย ใจเย็นดิเพื่อน โอ้โห สาดหมดแม็ก ไม่สาดหมดแม็กได้ไงกูแหลก เดี๋ยวมันมีตัวอยู่ในบ้านครับ ต้องเดินออกมา โอเค แม่ อย่าบอกนะว่าเราได้ไฮไลท์ เฮ้ยเราได้ไฮไลท์ เฮ้ย โคตรโก้ คือกูได้ไฮไลท์แต่กูก็ไม่ได้ MVP นะครับ เฮ้ยนี่มันด่านใหม่นี่ว่า เนี่ยด่านใหม่ครับ คือด่านนี้เนี่ยปืนระยะกลางเนี่ย จะได้เปรียบมากนะครับผม เพราะว่าด่านนี้เน้นใกล้กับกลางนะครับ เฮ้ย โอ้โหไม่รู้ยิงใครเลยไอ้นั่นก็ออกมา เฮ้ย เออกูก็ว่าอยู่กูยิงไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเจอคนครับ โอ้โห โอเคหลอยเขาเรียกหลอยหลัง เดี๋ยวโอ้โหกูก็ว่าอยู่ก็ได้ยินเสียงมันอยู่ข้างๆตายเฮ้ย มันมีเสียงตีนอยู่ตรงนี้ครับ เข้ามาแล้วอ้าวเป็นไงล่ะ มาใหม่ครับฝั่งนี้ เฮ้ยมันอยู่ข้างบน ฝั่งนู้น เดินออกไปนี่เจอแน่ สุดยอดมาก แป๊บหนึ่งนะ เยอะเลยอ่ะหลายตัวเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ทำอะไร คิดว่าเท่อะกระโดดชนพื้นเมื่อกี้ โอ้โห
Här i väntan och spela lite.
คือเกมนี้เหมือนกูมาตายอะครับ เฮ้ยได้ฆ่าแล้ว โธ่เอ้ยกว่าจะได้ฆ่ากับเขา โอ้โหเล่นออกมาสองทางอย่างนี้ กูก็ยิงยากเดเฮ้ยทำไมกูต้องตายตัวสุดท้ายด้วยครับ ไม่ให้ดูไฮไลท์แน่นอน มาได้เวลาแก้ตัว ได้เวลาแก้ตัวแล้ว Yes เด้อ เอาว่ะ เว้ยมีคนออกมาฝั่งนี้ครับ เออ ได้อยู่ เฮ้ย มันหลบว่ะมันหลบ ตาย เดี๋ยว มันเป็นอมตะจะสู้มึงยังไง โหกูโดนสนายแย่งหมดเลยว่ะ ใครมายิงกูจากข้างๆอีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ยปืนลูกจะหมดแล้วต้องเปลี่ยนปืนละ ฮัลโหล ชนะแล้ว เฮ้ย ในที่สุดกูก็ได้ MVP กับเขาบ้าง ต้องแอคกันสักหน่อยแล้ว อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็มาแบบน้ำจิ้มลวกจิ้มนะครับ เฮ้ยน้ำจิ้มลวกจิ้มคืออะไรช่างมันเถอะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาหยิบปืนอะไรมาเล่นอะไรให้ดูกันอีกก็ รอติดตามชมได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบาย